Siri ทำเสียงของเครื่องดนตรี เสียงยานพาหนะ และโดยเฉพาะเสียงสัตว์ได้แล้วนะจ๊ะใน iOS 13 สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็ หลังจากที่ iOS 14.3 ได้ปรากฏโฉมกันมาตั้งแต่ช่วงประมาณ ธันวาคมที่ผ่านมากันเนาะหลายท่านก็อัปเดตกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ให้กับ Siri ก็คือการทำเสียง ต่างๆ ซึ่งระบบปฏิบัติการ Android ก็คงจะใช้กันมาเล่นกันระยะหนึ่งแล้วนะ กับโอเค Google ทำเสียง ม้า
นี่คือเสียงม้า
อันนี้คือ มือถืออยู่ในกระเป๋านะอันนี้ก็คือถ้าเป็นของ Google Assistant เนี่ยเดี๋ยวหยิบออกมาก่อนนะ อันนี้นี่เมื่อกี้ผมสั่งโอเค Google ที่มือถืออยู่ในกระเป๋านะโอเค Google อ้าวที่อย่างเงี้ยไปดังที่อยู่ในกระเป๋าอ่ะดังโอเค Google อ้าว เดี๋ยวสิครับชีวิตต้องโดนทำร้าย โอเค Google ทำเสียงช้าง โอ้โห
นี่คือเสียงช้าง
คิด มา โอ้อันนี้คือเสียงโอ้โหอันนี้คือเสียงช้าง Google ทำได้มาพักหนึ่งแล้วแต่ว่า Siri ก็ตามมาแต่ว่าทำอะไรได้บ้างหลังจากที่ เรา เคยได้ติดตามรายการโชโนไอ วันที่เท่าไหร่นะวันที่ประมาณ20 กว่าๆของเดือนธันวาคม 2563 นะครับ ช่วงข่าวไอทีมีมาโม้พี่โจจตุพล นำข่าวนี้มาแล้วก็สาธิตเบื้องต้นว่าทำได้ประมาณกี่เสียงวันนั้นทำเสียงแมวได้ วันนี้ผมก็จะขออนุญาตนะครับนายหมอคอมซิโชคก็จะมาต่อยอดความรู้จากพี่โจเมืองนนท์ของเรานะครับว่าเอ๊ะ นอกจากทำเสียงของแมวแล้วจะมาลองถามไปเรื่อยๆว่าตอนเนี้ย ใน iOS 14 เนี่ย Siri ภาษาไทยเนี่ยสั่งให้เขาออกเสียงอะไรได้บ้างใครเจออะไรเพิ่มเติมบอกผมด้วยนะมาโอเคก็ต้องปลดล็อกกันให้เรียบร้อยก่อนนะ
14:07
โอเคเราไปที่
ไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับ
สองครั้งเพื่อเปิด
สวัสดีครับ Siri โอ้โหไม่ยอมคุยกับผมเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
สวัสดี
โอ้โหเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น 4G ก่อนนะ
ควบคุม หมวดข้อมูลเซลลูล่าปิด
น่าจะ ต้องเปิด
เปิด Wi-Fi ปิด
เดี๋ยวนะครับ
ข้อความไม่ได้อ่าน
หวัดดีจ้า Siri
หวัดดีนะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
มีอะไรให้ฉันช่วยไหมไม่มีเนาะเดี๋ยวเราลองมาที่อันแรกกันดีกว่านะครับที่
ข้อความไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความ
iOS 14.3 จะทำเสียงของอะไรได้โดยเราพูดว่าเสียงของเรียก Siri นะครับแล้วก็บอกเขาว่าเสียงของนั้นเสียงของนี้ยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมเรียก Siri โดยการกดปุ่มด้านข้างหรือกดปุ่มโฮมค้างไว้นิดนึง พอตึงแล้วปล่อยนะ เสียงของแมว
แมว ออกเสียงอย่างนี้
แมวออกเสียงอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราถามซ้ำ หวัดดี Siri เสียงของแมว
นี่คือ แมว
ก็คือมีเขาเรียกว่า พูดแบบเดียวกัน ครั้งที่สองก็จะเป็นแมวอีกแบบหนึ่งหวัดดี Siri เสียงของแมว
แมว ออกเสียงอย่างนี้
โอ้ซ้ำแล้ว คือก็ต้องบอกว่า ก็มีเสียงที่สามารถทำได้ ก็ต้องขอขอบคุณ ความรู้จากทางบอกนันด้วยนะแล้วก็ขอบคุณพี่โจเมืองนนท์ของเราที่นำเอาการสาธิตเพราะตอนแรกเนี่ยไปฟังข่าวมาเขาบอกว่าทำได้กับHomePod เท่านั้นแล้วก็ใช้แต่เสียงภาษาอังกฤษแต่ตอนนี้พี่โจสาธิตในรายการโชโนไอที่ผ่านมาก็ทำเสียงภาษาพูดเสียงภาษาไทยได้แล้ว ซึ่งผมเองก็ลองเล่นไปเรื่อยอย่างเช่นโอ้จะโอเคแล้วหวัดดี Siri ทำเสียงช้าง
ทำไม่ได้หรอก
อ้าว ทำไม่ได้หรอกเหรอหวัดดี Siri ทำเสียงสิงโต
ฉันว่าฉันทำไม่ได้หรอก
อ้าวเหรอทำไม่ได้เราต้องพูดว่าเสียงของ นี่แหละครับต้องมีวิธีการพูดนะครับผมถ้าเราพูดทำเสียงเหมือนกับที่เราใช้ใน Google Assistant ไม่ได้นะโอเค Google ปึ้งโอ้เนี่ย อันนั้นคือไปสั่งของ Google Assistant เราต้องพูดว่าหวัดดี Siri หรือกดปุ่มด้านข้างค้างไว้แล้วพูดว่าเสียงของสิงโต
นี่คือ สิงโท
โอ้โหนี่คือสิงโตเลยเนี่ย หวัดดี Siri เสียงของสิงโต
สิงโท ออกเสียงอย่างนี้
ฮะ โอ้เสียงงี้เหรอ ไม่ ปกติสิงโตมันต้องร้องงี้ไหมครับ หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว อุ้ย สิงโตยังขู่อยู่เลย โอ้ โหขู่ไม่เลิกอ่ะ นี่สิงโตยังขู่อยู่นะ Siri ยังทำงานอยู่อ้าว โอ้ Siri ขู่ไม่เลิกอ้าวเลิกแล้วคือเมื่อกี้สิงโตนำโชคคนละสิงโตกัน หวัดดี Siri เสียงของช้าง
ช้าง ออกเสียงอย่างนี้
ก็คือถ้าเป็นสัตว์ที่เป็น เขาเรียกว่าสากลก็จะมีเสียงอย่างแน่นอนหวัดดี Siri เสียงของหมู
โอเค ฉันพบข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเสียงของหมู
แปว ถ้าเป็นแบบนี้
มาดูกัน
แสดงว่าไม่มีอ่ะเป็นหนูดูบ้างหวัดดี Siri เสียงของหนู
โอเคฉันพบข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเสียงของหนู
ไม่มีอย่างนี้ไม่มี
มาดูกัน
หวัดดี Siri เสียงของเสือ
นี่คือ สิงโต
อ้าว นั่นมันสิงโตไม่ใช่เสือ โอ้ อ่ะก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ค่อยเยอะลองดูเป็นแบบรถยนต์กันบ้างไหม หวัดดี Siri เสียงของรถยนต์
รถยนต์ ออกเสียงอย่างนี้
โอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้โหวิ่งไปไกลนู่นแล้ววิ่งไปไกลนู่นแล้ว หวัดดี Siri เสียงของจักรยานยนต์
จักรยานยนต์ออกเสียงอย่างนี้
หรือมอไซค์ โอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้โหอันนี้เสียง หวัดดี Siri เสียงของเปียโน
โอเค ฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเสียงของเปียโน
ไม่มี แล้วเครื่องดนตรี
มาดูกัน
ต้อง ยังไงดีหวัดดี Siri เสียงของทรัมเป็ต
โอเค
ไม่มี
ฉันพบข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเสียงของทรัมเป็ต
เอ๊ะถ้าเครื่องดนตรีมีอะไรมั่ง
มาดูกัน
โอเค อ้าวไม่ใช่โอเคหวัดดี Siri เสียงของกีตาร์
โอเคฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเสียงของกีตาร์มาดูกัน
ไม่เจอ คือต้องบอกว่า ผมก็ลองสุ่มไปดูเหมือนกันว่าเสียงชนิดไหนมีหรือไม่มี หวัดดี Siri เสียงของแกะ
โอเค ฉันพบข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเสียงของแกะ
แม่ แกะ
มาดูกัน
ก็ต้องบอกว่ายัง มียังไม่ค่อยเยอะเนาะเท่าที่ผมหาเจอเพื่อนๆเจอสิ่งไหนกันบ้างเนี่ยหวัดดี Siri เสียงน้ำไหล
โอเคฉันพบข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับ
ยังไม่เจออย่างเงี้ย ผมก็ลองเล่นกันดูไปนะครับผมก็เจอประมาณเนี่ยตัวช้างม้ามีม้ามีม้าลองดูซิ เสียงของม้า
ม้า ออกเสียงอย่างนี้
เฮ้ยนี่ม้าเหรอ ฮะจริงอ่ะ เสียงของม้า
ม้า ออกเสียงอย่างนี้
เฮ้ยอ๋อโอ้มีเมื่อกี้เหมือนวิ่งกำลังวิ่งเหยียบหญ้านะ เสียงของกระต่าย
โอเค ฉันพบข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเสียงของกระต่ายมาดูกัน
ไม่เจอ โอ้ มันก็ยังไม่เยอะเนาะแหมเนี่ยจริงๆเสียงของหมาเสียงของสุนัข เสียงของ สุนัข
โอเคฉัน
เสียงของสุนัข
โอเคฉันพบข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเสียงของสุนัข
จริงๆสุนัขเขาน่าจะมีนะ
มาดูกัน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ละกันที่คุณสามารถลองนำไปเล่นกันดูใครเจออะไรลองนำมาบอกเล่า 90 กันดูนะครับว่า Siri ในช่วงนี้น่าจะเป็นเหมือนกับ ตัวเริ่มต้นทดสอบทำให้เริ่มที่จะมีเสียงเหมือนกับใน Google Assistant นะครับที่ ตอนนี้ก็มีเยอะไปหมดเลยเนาะที่เสียงของนั่นแต่ว่าถ้าเป็น โอเค Google เสียงของม้า
นี่คือเสียงม้า
เนี่ย Google Assistant ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ายังเก่งกว่าจะพูดรวมว่าเสียงของทำเสียงอย่างเงี้ยได้แต่ว่า Siri ยังต้องพูดคำว่าเสียงของเสียงร้องของอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค Google เสียงของสุนัข
นี่คือเสียงสุนัขพันธุ์บูลด็อก
โอ้บูลด็อกด้วย นะ โอเค Google เสียงของเสือ
คำตอบจาก YouTube
อ้าว ไม่มีเสือเหรอโอเค Google เสียงของเสือ
ข้อมูลที่ได้จาก YouTube
ต้องพูดทำเสียงแน่เลยนะครับเพื่อนๆโอเค Google ทำเสียงเสือ
นี่คือเสียงเสือ
เนี่ยถ้าเป็นโอเค Google เนี่ยแนะนำว่าให้พูดคำว่าทำเสียงจะง่ายกว่าเนี่ยโอเค Google เสียงทำเสียงของกระต่าย
นี่คือเสียงกระต่าย
โอ้มีด้วยอ่ะ โอ้โห โอเค Google โอเค Google ทำเสียงหมู
นี่คือเสียงหมู
โอ้โห แม่ โอเค Google ทำเสียงหนู
นี่คือเสียงหนู
โอ้โหคือตอนนี้ต้องบอกว่า ผมว่าถ้าเป็นภาษาไทยนะ
ปิดหน้าจอ
Google Assistant ยังเก่งกว่าแต่เพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดแอป เขาเรียกว่า Assistant มาลงบน iOS ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมขอลองเปิดนะครับผมไปตั้ง
14:17 การแจ้งเตือน
shortcut
ไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความ
โดยเรียก Siri เนี่ยปึ้ง
แอดครั้งเพื่อ
โอเค Google
คุณอยากถามอะไร Google
หากให้ฉันถามคุณอะไรก็ได้
ทำเสียงหนู
ฉันขอถามว่า คำถามที่คุณชอบคือคำถามอะไร
Assistant ไมค์ปุ่ม
อ้าว
เปิดไมค์
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับเปิดไมค์
ไมค์
ทำเสียงหนู
ข้อมูลที่ได้จาก YouTube
แหมเขาเรียกว่า พอมี Google Assistant ทั้งสองเครื่องมันเลยแบบว่าดื้อกันไปอ่ะเอาเป็นว่าพอจะทำอะไรคือผมต้องบอกเลยว่าถ้าคุณอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยแล้วเสียงสำเนียงโทนคุณแบบคล้ายๆกันคุณมีลำโพงอัจฉริยะอยู่ในบ้านคุณมีมือถืออยู่ในบ้านเวลาพูดคำว่าโอเค Google มันจะดังอย่างเงี้ยแข่งกันระหว่างสองเครื่องบางที มีใช้มือถือ Android 2-3 เครื่องเนี่ยมันก็ จะตึ้งขึ้นมาทุกเครื่องเลยผมว่าก็โอ้โหอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็เราพูดอะไรกันเขาก็เอาตึงแล้วก็ฟังสิ่งที่เราพูดก็
ผลจากการค้นหา
ต้องบอกว่าผมว่าระบบในส่วนของผู้ช่วยเลขาส่วนตัวเนี่ยหรือ AI Artificial Intelligence มีประโยชน์กับเราแต่ว่าอนาคตคงจะเก่งขึ้นกว่านี้วันนี้เรา เจอสิ่งที่มันช่วยเราได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่วันข้างหน้าเขาคงจะเก่งกว่านี้เข้าใจบริบททางการพูดของเราเข้าใจว่าช่วงไหนเราถามและก็ต้องการข้อมูลสิ่งใดแยกแยะวิเคราะห์ว่าอันไหนคือคำถามจริงอันไหนคือสิ่งที่เราพูดทั่วๆไป ไงล่ะคะได้ไหมได้ไหมได้ไหมล่ะอะไรเงี้ย ช่วยดูข้อมูลนี้ ช่วยค้นหาเส้นทางการเดินทางไปตรงนี้ให้ฉันหน่อยสิ มีสร้อยหรือบุพบทหรือคำเชื่อมอะไรต่างๆเขาก็คงจะเอาเฉพาะข้อมูลที่สกัดเฉพาะข้อมูลที่เราต้องการค้นหาจริงๆมาแต่ส่วนที่ช่วยหน่อยนะได้ไหมล่ะได้ไหมจ้า ได้ไหมครับอะไรเงี้ยก็ เขาก็จะตัดเหล่านั้นไปในอนาคต ซึ่งตอนเนี้ยบางอย่างนะครับที่อย่างเช่นถ้าเราไปพูดกับ Siri ว่า เสียงของกระต่าย เปิดให้หน่อยสิอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขางงแน่เลย แต่ตอนนี้ก็ทั้งสองระบบตอนนี้ก็เริ่มพัฒนา AI ของตัวเองให้เก่งมากยิ่งขึ้นก็ลองนำไปปรับใช้และพัฒนากันดูนะครับผมให้ชีวิตประจำวันของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้หลายท่านก็อาจจะมีลูกหลานที่ โตขึ้นมาเรื่อยๆเราซึ่งเป็นผู้ปกครองก็อาจจะใช้สิ่งนี้เพื่อช่วยสอนลูกหลานได้หรือใช้ในความสนุกสนานเบื้องต้นในครอบครัวก็ได้นะครับลาไปก่อนแล้วสำหรับในส่วนของความรู้ตรงนี้ที่นำมาต่อยอดว่าเจออะไรเพิ่มเติมกับในส่วนของ Siri ทำเสียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เสียงของสัตว์แต่เสียงของเครื่องดนตรีเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าทำเสียงไหนดีใครเจออะไรมาบอกกันด้วยนะว่ามีอะไรอัปเดตทำได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นนะครับลาไปก่อนสำหรับในส่วนของช่วงนี้ผมศรีโชควรินันท์ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย